ส้มเช้งทำเพื่อแตงโม เป็นที่รักของคนในวงการบันเทิงจริงๆสำหรับนักแสดงสาวแตงโมนิดา เพราะหลังจากที่พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนถึงแก่ชีวิต เพื่อนคนบันเทิงก็ได้ออกมาแสดงพลังมากมาย เพราะหลายคนก็อยากให้ความจริงปรากฏ ล่าสุดนักแสดงสาวชื่อดังอย่างส้มเช้งสามช่าก็ได้ออกมาโพสต์ถึงแตงโมนิดา เพราะหลังจากที่เจ้าตัวไปปฏิบัติธรรมและร่วมถวายผ้าบังสุกุล ก็ได้เขียนยกอุทิศส่วนกุศลให้กับสาวแตงโมนิดา ในแคปชั่นในแคปชั่นว่าขอบุญกุศลในการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ถึงน้องด้วยเถิดสาธุ ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าอนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอนุโมทนาสาธุค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสาธุสาธุค่ะพี่ส้ม ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ